หมูปิ้งหรือหมูย่างของโปรดใครบ้างคะ วันนี้ทำหมูปิ้งสูตรกะทิสดนุ่มๆฉ่ำๆ ราดน้ำจิ้มแซ่บๆ ข้าวเหนียวต้องเข้ารัวๆเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ทำสามเกลอก่อนเลยค่ะ ใส่พริกไทยขาว โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ ตามด้วยกระเทียมและรากผักชีค่ะ โขลกให้ละเอียดเลย วันนี้ตุ้ยใช้เป็นสะโพกหมูสไลด์ แล้วก็มันหมูค่ะ ตามด้วยสามเกลอเลย ผสมน้ำซอสหมักหมู ใส่ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วดำ เกลือ น้ำตาลทราย น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสหมู ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เทน้ำหมักหมูที่เราผสมไว้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กะทิ ตุ้ยใช้เป็นกะทิขวดเรียวไทยนะคะ ใส่แป้งข้าวโพด และใส่น้ำมันพืชค่ะ เพื่อให้หมูนุ่ม คลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีเลยค่ะ เทใส่กล่องหรือใส่ภาชนะที่มีฝาปิด หมักไว้ในตู้เย็น1คืนนะคะ เอกอีเอกเอกค่ะ เช้าวันใหม่แล้ว เทหมูใส่ในภาชนะ และนวดเพื่อคลายหมูด้วยนะคะ เอาไม้เสียบลูกชิ้นแช่น้ำไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นำมาเสียบหมูจะเสียบง่ายค่ะ เสียบเอาหมูสลับกับมันหมูนะคะ เวลากัดจะได้มี2 texture หรือใครชอบหมูล้วนก็ไม่ต้องใส่มันหมูนะคะ และทำต่อให้หมดเลยค่ะ ใช้เวลาเสียบนานอยู่เหมือนกันค่ะ เราก็จะนึ่งข้าวเหนียวไปด้วยเลยค่ะ ตุ้ยเอาข้าวเหนียวเคี่ยวงูล้าง3 แช่น้ำไว้1คืนพร้อมกับหมูที่เราหมักไว้เลย
รอบ
ตุ้ยนึ่งไม่เยอะมากใช้หวดจิ๋วนะคะ วางในน้ำเดือดใส่น้ำแค่ครึ่งขาหวดนะคะ แล้วก็นึ่งได้ละ20นาที มาทำน้ำจิ้มหมูปิ้งกันค่ะ ใส่น้ำมะขามเปียก น้ำปลา เกลือ น้ำตาลทราย พริกป่น คนให้เข้ากันและตั้งไฟให้พอเดือด เพิ่มความหอมด้วยน้ำมะนาว และน้ำปลาร้าค่ะ ใครไม่ชอบปลาร้าไม่ต้องใส่นะคะ พักน้ำจิ้มไว้ให้เย็น จากนั้นก็เติมต้นหอมซอยลงไปค่ะ และมาเตรียมย่างหมู เทกะทิใส่ถ้วยไว้ค่ะ ตุ้ยไม่มีแปรงทา ตุ้ยเลยเอาใบเตยมามัดและตัดเป็นเส้นๆ ย่างหมูด้วยไฟอ่อนนะคะ แล้วกลับด้านค่ะ ไม่ต้องรีบร้อนเดี๋ยวจะไหม้ ถ้าตรงไหนไหม้ก็ตัดออกด้วยนะคะ จากนั้นก็ทาด้วยกะทิค่ะ กลับด้านแล้วก็ทากะทิอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอหมูปิ้งสุกก็จะสีเหลืองสวยดูฉ่ำนุ่มมากเลยค่ะ ถ้าใครสะดวกเตาถ่านก็ใช้เตาถ่านนะคะ กลิ่นหมูปิ้งจะหอมมากเลยค่ะ หมูปิ้งก็ย่างเสร็จแล้วนะคะ ได้มาหลายไม้เลยค่ะ ข้าวเหนียวก็นึ่งสุกพอดีเลย มาค่ะทุกคน มากินหมูปิ้งด้วยกันนะคะ ข้าวเหนียวพร้อม น้ำจิ้มก็พร้อม คนกินก็พร้อมแล้วค่ะ ราดน้ำจิ้มไปเลยฉ่ำๆอย่างนี้เลยนะคะ น่ากินใช่ไหมคะ ปั้นข้าวเหนียวรอเลย ใครอยู่บ้านเหงาๆก็ลองทำกินดูนะคะ นี่ก็เป็นอีกเมนูสร้างอาชีพเลยค่ะ หวังว่าเมนูนี้จะมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ